สวัสดีค่ะ พี่ส้มสวิตาธรรมวิถีนะคะ นักกายภาพบำบัดประจำทีมฟุตบอลสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเทคนิคการหายใจที่ถูกต้องนะคะ ซึ่งจะมีผลให้เราเนี่ยใช้พลังงานน้อยแต่ออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราก็หายใจกันอยู่ทุกวันแล้ว แต่ทำไมต้องมาฝึกการหายใจกันอีกนะคะ เพราะว่าการหายใจโดยการใช้เทคนิคที่เรียกว่าหายใจเข้าท้องป่อง หรือเรียกว่า diaphragmatic breathing นะคะ หรือ belly breathing เนี่ยมันจะช่วยให้ลมนะคะ เข้ามาในปอด ได้เต็มที่ขึ้นนะคะ โดยลมเนี้ย จะเกิดจากการที่กระบังลมเราลดต่ำลงนะคะ ซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็คือเราหายใจเข้าท้องป่อง กระบังลมดึงตัวลงนะคะ ลมก็จะถูกดูดเข้าโดยอัตโนมัติเป็น passive เข้ามา ออกซิเจนก็จะพาเข้าสู่ร่างกายได้เต็มที่ขึ้นนะคะ จากนั้นให้เราหายใจออกนะคะ เราก็จะ เป็นการ reaction ของอากาศก็คือมันจะค่อยๆออกมานะคะ ตามจังหวะของมัน เพราะนั้นถ้าหลายคนหายใจผิดนะคะ อย่างเช่นใช้เรื่องของอกนะคะในการหายใจ อย่างเช่น หายใจเข้าแล้วซี่โครงขยายนะคะ มันก็จะทำให้เกิดอาการ ใช้พลังงานมากขึ้นนะคะ ซึ่งการหายใจนั้นก็จะทำให้นักกีฬาเหนื่อยง่ายนะคะ มาดูนะคะว่าวิธีการหายใจเข้าท้องป่องเราจะแก้ปัญหาได้ยังไงนะคะ วิธีลักษณะก็คือให้เราเอามือวางไว้ที่ท้อง อีกอันนึงวางไว้ที่อกนะคะ หายใจเข้า ให้ท้องป่อง หายใจออกให้ท้องแฟบ โดยที่มือที่ทาบที่อกเนี่ยเราจะต้องไม่ขยับเลยนะคะ อ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้า ท้องป่อง หายใจออก ท้องแฟบ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ให้เราเช็คนะคะว่าเราหายใจเข้าท้องป่องจริง อันที่สองก็คือหายใจเข้าท้องป่องแล้วค้างไว้นะคะ นับหนึ่ง สอง สาม แล้วหายใจออกทางปาก อีกครั้งนะคะ หายใจเข้าท้องป่อง ค้างไว้หนึ่ง สอง สาม หายใจออกทางปาก เทคนิคนี้นะคะ ก็จะเรียกว่า pursed lip ซึ่งมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยลดอาการเหนื่อยในขณะเล่นฟุตบอลหรือออกกำลังกายนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นแล้วมีก๊อกสองก๊อกสามได้นะคะ โดยช่วงท้ายเกมถ้าเราเหนื่อยเกินไป หลายคนอาจจะแบบ แรงๆนะคะ มันก็จะทำให้ออกซิเจนนั้นเข้าไปซึมลึกเข้าไปในปอดเนี่ย แล้วก็แลกเปลี่ยน ในระบบหลอดเลือดได้ไม่ดีเท่ากับการหายใจแบบ pursed lip นะคะ อันนี้ก็จะเป็น วิธีที่สองที่ช่วยเราได้นะคะ อันต่อมานะคะ พอเราหายใจถูกแล้วนะคะ เราจะมาช่วยในการกระตุ้นในการวิ่งยังไงนะคะ ให้ใช้พลังงานน้อย นั่นก็คือว่าพอเราหายใจถูกแล้วนะคะ หายใจเข้า ก้าวขา นะคะ อันนี้คือเรียกว่าสเต็ปสองสองนะคะ ก็คือหายใจเข้าก้าวขา หายใจออก หายใจเข้าก้าวขา หายใจออก นะคะ ซึ่งมันจะทำให้การหายใจเนี้ยมันเกิดการ ขยายตัวของกระบังลมและทำให้ แรงกระแทกเนี่ยมันเข้ามาที่ต้นขาอย่างเดียวข้างเดียวนะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นวิธีการ หายใจแบบระบบ สามสอง ก็คือหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ามาที่ขาเดิมนะคะ มันก็จะ สลับซ้ายและสลับขวานะคะ มันก็จะทำให้แรงกระแทกที่เกิดจาก การสะท้อนเข้าสู่กระบังลมเนี่ยเฉลี่ยซ้ายขวาเท่าๆกันไม่โหลดข้างใดข้างหนึ่ง มันก็จะทำให้ ถ้าเปรียบเทียบกับนักฟุตบอล ซึ่งต้องวิ่งเคลื่อนที่ตลอดเกมการแข่งขันเนี่ยเขาก็จะทำได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ทำให้ลมหรือออกซิเจนเข้ามาในปอดได้ดีขึ้น ยังไงทุกคนลองเอาเทคนิคการหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบนะคะ ไปใช้ แล้วก็ประยุกต์กับการวิ่งนะคะ หรือการออกกำลังกาย ก็จะช่วยให้นำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้น แล้วก็ลดอาการเหนื่อยน้อยลงนะคะ ถ้าใครลองทำแล้วยากง่ายยังไง สามารถคอมเมนต์ลงไปข้างล่างใต้คลิปนี้ได้นะคะ แต่ถ้ามีข้อสงสัยหรือต้องการรับคำปรึกษา ก็แวะมาที่ศูนย์สุขภาพสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ค่ะ ซึ่งเราก็จะเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ช่วง สิบโมงถึงบ่ายสาม ทุกคนก็สามารถมาปรึกษาพวกเราได้นะคะ ยังไงเรารออยู่นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ